เปิดจดหมายจากครูบาบุญชุ่มนะครับส่งธรรมะจากถ้ำเจอเรื่องอัศจรรย์ตลอดสามปี เตือนสติทุกคนนะครับบอกให้หมั่นเพียรทำความดีตลอดชีวิตที่ยังเหลืออยู่ เมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับพระมหาทองสุขสุขธรรมโมรักษาการเจ้าอาวาสสถานปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย แปลธรรมะจากถ้ำของครูบาบุญชุ่มยานสาวโร อรัญญาอรัญวาสีภิกขุ ที่มีการเข้าพำนักบำเพ็ญสมณธรรมที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊สนะครับมหามุนีธรรมเรืองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หกสอง โดยมีการเขียนเป็นภาษาไทยใหญ่แปลได้ใจความนะครับว่า ปีธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรษาก็คือพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนแปด เมืองขึ้น สิบห้า ค่ำที่ถ้ำเหลืองเมืองแก๊สมหามุนีธรรมเรือง เราพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสัมโรมีข้อธรรมบัญชาเมตตาถึงพุทธศาสนิกชนลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ทุกบ้านทุกเมืองทุกคนได้ทราบโดยทั่วกัน เราพระครูบาพ่อบุญชุ่มมีความสุขกายสบายใจฉันได้ปกติดีปฏิบัติธรรมภาวนาเมตตาเป็นอันสงบใจด้วยธาตุธรรมสภาวะธรรมชาติ เป็นอันดีขึ้นมาเรื่อยๆ สิ่งที่ไม่เคยได้รู้ไม่เคยได้เห็น ก็ได้รู้ได้เห็นมารู้แจ้งในธรรมะธาตุสภาวะสัจจะเบากายเบาใจ ไม่มีเรื่องทุกข์ใจร้อนใจอะไร ไม่รอคอยอะไรไม่กลัวตายไม่อยากตาย ไว้ใจเป็นกลาง ถ้าถึงวันของเรามาจะได้ตายอยู่ผู้ทุกคนทุกคนทุกคนแล นี่นะครับก็บอกว่าอยู่ทุกผู้ทุกคนแท้แลถ้ายังมีรูปนามสังขารธาตุได้เกิดเป็นมาแล้วจะต้องมีเรื่องดับหายตายจากนี้รอคอยทุกคนอยู่ข้างหน้าทุกคนไม่มีใครหนีพ้น เพราะเหตุนี้เมื่อเรามีลมหายใจอยู่นี้ยังไม่ทันตายนี้ธาตุขันธ์สี่นี้ยังไม่ดับสลาย ยังมีลมหายใจอยู่นี้ควรบำเพ็ญบุญกุศลสร้างเรื่องดีให้รู้ใจตนเองให้ภาคเพียรขวนขวายสร้างคุณงามความดีรู้จักกินรู้จักถวายอย่าอยู่โดยเปล่าประโยชน์สูญเสียวันเวลา อันว่าพญามัจจุราชนี้ไม่เคยรอคอยเราใกล้วันตายของเรามาทุกๆวัน เพราะเหตุนี้ให้พากันภาคเพียรสร้างคุณงามความดีบุญกุศลไว้มากๆทานศีลภาวนาสมถวิปัสสนา ปฏิบัติตามมหาสติปัฏฐานให้มีสติธรรมอยู่ทุกเวลาไม่ให้หลงลืมตัวพากันแสวงหาสัจธรรมธรรมชาติธรรมะมีอยู่ในตัว ใจของเราทุกคน นี่นะครับ พระครูบาบุญชุ่มยังเขียนอีกว่าปีนี้เนี่ยเต็มสามยิ่งไปใหญ่ได้เห็นสิ่งที่อัศจรรย์หลายๆอย่างเมื่อวันเดือนขึ้นสิบห้าค่ำในเวลาเที่ยงคืนมีงูปล้องทองหลวงมาหาเราหน้าประตูถ้ำ แล้วในคืนนั้นเนี่ยผมเกษาเราได้พันกันไว้เป็นลูกเองเหมือนผีเขามาพันให้เป็นจุก แล้วนิมิตเห็นผีเนี่ยเขามาถวายภัตตาหารหลายครั้งแล้วนอนฝันเห็นพระพุทธเจ้ามาเทศสั่งสอนธรรมะ ฝันเห็นพระอรหันต์มาเทศสั่งสอนธรรมะหลายครั้ง และเมื่อวันเกิดปีนี้อายุครบห้าสิบแปดปีเต็ม เราพระครูบาพ่ออยู่กุฏิบนดอยยามเขายามเช้าเนี่ยหมอกลง มีฝูงนกเนี่ยประมาณสามสิบตัวบินมาหาเจ็ดสีสีแดงสีเขียวเหลืองดำขาวน้ำเงินหลายสีเนี่ยบินมาจับอยู่ใกล้ๆเป็นเวลานานพอสมควรแล้วก็บินไป แล้วเมื่อเดือนแปดขึ้นหนึ่งค่ำสิงโตตัวใหญ่ตัวหนึ่งมานั่งอยู่ใกล้หน้าประตูถ้ำ เมื่อเดือนแปดขึ้นสามค่ำเวลาตีสามลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เลี้ยงอาหารของกินหนูเวลานั้นเนี่ยเห็นงูหลวงลายจงอางเท่าเสาเรือนออกในถ้ำหลวงมานอนอยู่ใกล้กุฏิในถ้ำเป็นผีพญานาคจำแลงมาหามีเกล็ดเจ็ดสีทั้งสวยงามแล้วก็น่ากลัว ถ้าว่ามันจะกินเรา พระครูบาก็ได้จึงได้แผ่เมตตาให้อีกรอบอันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดอัศจรรย์ไม่เคยได้เห็นสักครั้งถ้าเป็นคนขี้กลัวใจไม่แข็งพอจะต้องเก็บ ข้าวของหนีลงถ้ำไปแล้วเราพระครูบาพ่อเทศธรรมะสอนงูแผ่เมตตาให้สละชีวิตถ้ามันมากินก็สละชีวิตไม่วิ่งหนีจะกลัวอะไรยังนอนอยู่ที่เดิมนั่นแหละขออธิษฐานส่งเมตตาจิตให้พรทุกผู้ทุกคนให้อยู่ดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองมีความสงบร่มเย็นทั้งในโลกมนุษย์และผีเทวดาตราบถึงพระนิพพานอันประเสริฐนั้นให้เหมือนดังคำปรารถนานี้ ทั้งนี้นะครับทางด้านครูบาบุญชุ่มเนี่ยยังมีการเขียนข้อความบอกว่าเตรียมจะออกจากถ้ำแล้วด้วยนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่หลายคนถ้าติดตามก็น่าจะอนุโมทนาด้วยนะครับกับไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ